วันนี้นำเสนอตู้ sub bass เจบิน สิบห้า นิ้วนะครับไม้อัด ยี่สิบ มิลขอบเหล็ก ผมไม่มีขอบเหล็กครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นไม้อัด ยี่สิบ มิล เอ เอ คุณภาพตะแกรงปั๊มนะครับฟิลเตอร์โรงงานนะครับแน่พูดใส่แมสนี้ค่อนข้างที่มันสูบเข้าสูบออกนะ <laughs> ลมมันแรงครับลมมันแรงอ่ะมาดูตู้เจบินตัวนี้ครับนี่นะฮะ ช่วงนี้ช่วงโควิด สิบเก้า นะช่วงนี้ต้อง safety เรื่องการ ป้องกันเกี่ยวกับการใส่แมสนะครับใส่ให้ถูกวิธีด้วยนะครับใส่ให้ถูกเหมือนป๋าตองนะ นะครับเจบิน สิบห้า นิ้วนะครับตัวนี้ตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์โรงงานสีระเบิดนะครับ ไม้อัด ยี่สิบ มิล เอ เอ คุณภาพเดี๋ยวตัดด้วยงาน ซี เอ็น ซี สวยๆตัวนี้ครับนี่ครับนี่มีเบ้าเสียบตัวนี้ครับ นี่นะครับมีเบ้าครับดูครับเบ้าครับเบ้าครับ มาดูใกล้ๆครับดูใกล้ๆครับนี่นะ มีเบ้าเสียบสีระเบิด ที โอ เอ ที่เราใช้นะครับสีโจตันนะ ยี่สิบ มิลครับตัวนี้ นี่ครับ sub bass สิบห้า นิ้วเจบินนะครับคุณภาพมีลูกยางกันกิ้งตัวนี้ฮะนี่ลูกยางข้างล่างเนี่ย นี่เรียบร้อยหมดแล้วก็เป็นเพจข้างหลังครับมาดูเพจครับนี่นะฮะ มีเพจตรงนี้นะครับ นี่มีเพจให้นะครับตู้ sub ตู้เปล่ามาดูตะแกรงปั๊มนี่ฮะนี่ตะแกรงปั๊มตัวนี้นะตัวนี้ กอดด้านข้างตัวนี้กอดด้านข้างตัวนี้ครับ นี่ตะแกรงฟิลเตอร์โรงงานตัวนี้ใส่ฟิลเตอร์เรียบร้อยหมดทุกอย่างนะครับนี่นะ รถไอติมก็มาถูกก็ทำเวลาพอดีนะครับ <laughs> นี่นะครับ นี่ฮะ มาดูขนาดดูขนาดกันดูขนาดตู้นะครับ ความสูงครับความสูงจากพื้นมา หกสิบเซนติเมตรนะครับ นี่มาดูความกว้าง สี่สิบห้าเซนติเมตร ความลึกนะครับ ห้าสิบเซนติเมตรตัวนี้ครับไม่อัดยี่สิบมิลครับ ราคา ตู้เปล่าอยู่ที่ใบละ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทไม่อัดแท้คุณภาพสีระเบิดดูครับดูหน้างานครับนี่นะ มาดูเนื้อไม้ครับเนี่ยเต็มดีครับนี่ นี่เนื้อไม้คุณภาพนี่ แข็งแรงทนทานนะครับอ่ะก็ฝากด้วยกันแล้วกันครับตู้เจบินตัวนี้สิบห้านิ้ว ขนาดเบาไหมตัวนี้เบาลองยกดูนะครับนี่ ลองยกดูครับถือว่าเบา ยกคนเดียวก็ได้เนี่ยยกคนเดียวก็ได้ ตัวนี้เบามากครับตัวนี้ทีนี้เป็นตู้เปล่า หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ตู้เปล่า หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทสนใจก็ ศูนย์ แปด ห้า หก สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง นะครับนี่นะเจบินสิบห้านิ้ว นะครับคุณภาพตู้เปล่า หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับเดี๋ยวสลับคลิปเสียงเราจะพามาชมอีกหนึ่งรอบวันนี้พามาชมใกล้ๆก่อนครับดูใกล้ๆก่อนนะครับนี่นะ เดี๋ยวดูเจบินนะครับ นี่นะครับคุณภาพเนื้อไม้ ตู้เปล่าใบละ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทฝากติดตามด้วยแล้วกันขอบคุณครับสวัสดีครับ